ขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับคนที่เปิดบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของขั้นตอนฝากเงินนะครับให้เรามาที่หน้านี้นะครับแล้วก็เลือกตรงช่องสีแดงๆตรงนี้นะครับช่องฝากเงินเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับหน้าตาหน้าฝากเงินจะเป็นแบบนี้นะครับอันดับแรกให้เราเลือกตรงช่องบัญชีเงินฝากก่อนนะครับเลือกเลขอ่า เอ็ม ที ไฟว์ นะครับที่เราสร้างเอาไว้นะกดคลิกเลือกเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับให้เราระบุจำนวนเงินฝากเราจะฝากเท่าไหร่ให้ใส่เป็นจำนวนเงินดอลลาร์นะครับอ่าอย่างผมจะฝากพันเหรียญอ่ะก็ใส่พันเหรียญ นะครับใส่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนก็คือเป็นเรทเงินของในแต่ละวันนั้นๆจะมีการขึ้นลงอยู่นะในแต่ละวันนะครับเรทเงินก็จะมาคำนวณให้อยู่ตรงหน้าฝากเงินตรงนี้เลยค่าธรรมเนียมตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับจำนวนคอลเลกชันที่ได้รับอันนี้คือเป็นจำนวนเงินไทยที่เราจะฝากเข้ามานะครับก็คือจะเป็นจำนวนเงินประมาณเท่านี้อ่ะพอเราโอเคกับจำนวนเงินตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาที่ช่องชำระเงินได้เลยครับให้กดชำระเงินได้เลย อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากดชำระเงินจะขึ้น คิว อาร์ code มาแบบนี้นะครับพี่ๆแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ คิว อาร์ code แล้วก็ไปสแกนจ่ายที่แอปธนาคารได้เลยครับโอเคครับหลังจากที่ทำรายการฝากเงินนะครับสแกน คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้วนะครับให้กลับมาที่หน้าเว็บนะครับจะขึ้นรูปติ๊กถูกแบบนี้นะครับแสดงว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราย้อนกลับไปที่หน้าแรกได้เลยครับ แล้วพี่ๆลองเช็คยอดเงินนะครับที่เราฝากจะขึ้นตรงบัญชีเทรดถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นนะครับลองกดเข้าไปในบัญชีเลขนั้นได้เลยเห็นไหมครับยอดเงินจะขึ้นมาครบเลยอย่างของผมฝากไปพันเหรียญก็ขึ้นมาครบพันเหรียญเลยครับเช็คที่หน้าเว็บแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่บัญชี เอ็ม ที ไฟว์ เลยครับอ่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้ไปที่หน้าการซื้อขายนะครับเราจะเช็คยอดเงินกับโบนัสตรงนั้นนะฮะว่ายอดเงินเนี่ยขึ้นมาครบตามที่ฝากไหมนะครับโบนัสเข้ามาครบไหมอ่ายอดเงินให้ดูตรง balance นะครับตรงคำว่า balance ด้านบนอันนี้คือยอดเงินฝากของเรายอดอ่าเครดิตเนี่ยอันนี้จะเป็นโบนัสนะครับโบนัสที่ทางโบรกเกอร์ให้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของทางโบรกเกอร์ในเดือนนั้นๆนะครับยอด equity ช่องที่สองอันนี้จะเป็นยอดรวมทั้งยอดเงินเราแล้วก็โบนัสเรานะครับถ้าเกิดสองช่องนี้ขึ้นมาครบตามที่เราฝากยอดเงินกับโบนัสนะครับขึ้นมาครบเรียบร้อยให้แจ้งกับโค้ชที่ปรึกษาพาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้เลยครับ